ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drivecraze TV ช่องที่พาคุณซิ่งไปกับโลกแห่งยนตรกรรมสมัยใหม่ รถแรงรถหรูรถใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลกที่นี่เราจะรีวิวแบบจัดเต็มไม่มีกัก ให้คุณได้รู้ทุกมุมทุกมิติของรถที่คุณสนใจก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือแค่ชื่นชมในความแรงและความงามของมัน ถ้าคุณชอบรถยนต์ชอบความเร็ว ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCraze TV ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรถรุ่นใหม่สุดเร้าใจแบบนี้ในทุกๆวัน วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Toyota GR Corolla ปี 2025 รถยนต์แฮชแบ็กสุดโหดที่เกิดมาเพื่อคนรักความเร็วอย่างแท้จริง รถคันนี้ไม่ใช่แค่สปอร์ตแต่มันคือศิลปะแห่งการขับเคลื่อนที่หลอมรวมความแม่นยำ เทคโนโลยีและแรงบันดาลใจจากสนามแข่งเข้าไว้ด้วยกัน GR Corolla ใช้เครื่องยนต์ G16 EGTS ขนาด 1.6 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบที่อัดแน่นด้วยพลัง 300 แรงม้าแรงบิด 370 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีดที่ตอบสนองได้แม่นยำ และดุดันช่วยให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมโยงกับรถทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเหยียบคันเร่งหรือเปลี่ยนเกียร์ทุกจังหวะล้วนเป็นประสบการณ์ที่เร้าใจแบบไม่อาจลืม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ GR4 ที่พัฒนาโดยทีม Gazoo Racing ช่วยให้การเข้าโค้งทุกมุมเป็นไปอย่างมั่นคงและคมกริบ การกระจายแรงบิดสามารถปรับได้ตามต้องการ ทั้งแบบ 60 ต่อ 40 50 ต่อ 50 หรือ 30 ต่อ 70 ทำให้เหมาะกับทั้งการขับบนถนนปกติ หรือจะเอาไปหวดในสนามแข่งก็ไม่มีปัญหา ภายนอกของ GR Corolla ดูดุดันกว่าที่เคยด้วยกันชนหน้าที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่ ลิ้นหน้าและสเกิร์ตรอบคันที่ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพทางอากาศ ซุ้มล้อแบบ wide body และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วที่ดูพร้อมจะลงแข่งทุกเมื่อ ภายในห้องโดยสารนั้นเรียกได้ว่าหรูหราแบบนักแข่ง เบาะสปอร์ตหุ้มด้วยอัลกันตารามีโลโก้ GR เพิ่มความเท่พวงมาลัยสปอร์ต 3 ก้านที่ควบคุมได้ทุกฟังก์ชันแผงหน้าปัดฟูลดิจิตอลขนาด 12.3 นิ้วและหน้าจอกลางที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก JBL ที่จะทำให้ทุกการขับขี่มีจังหวะในแบบของคุณ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone ให้ความมั่นคงแม้เข้าโค้งแรงพร้อมระบบเบรกที่มาพร้อมจานขนาดใหญ่ และคาลิเปอร์ 4 pot เพิ่มความมั่นใจในทุกการเบรกจากความเร็วสูง นอกจากสมรรถนะที่เหนือชั้น GR Corolla ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มพิกัด ด้วยระบบ Toyota Safety Sense ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และอีกมากมายเรียกได้ว่าแม้จะซิ่งก็ยังปลอดภัยอย่างเต็มที่ ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความมันในการขับและความอุ่นใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง GR Corolla คันนี้คือคำตอบที่คุณตามมาหา และความพิเศษในปี 2025 คือการเปิดตัวรุ่นพิเศษ MORIZO Edition ที่เน้นเรื่องน้ำหนักเบาและการควบคุมที่แม่นยำขั้นสุด เบาะหลังถูกถอดออกใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ในหอลายจุด เพิ่มความแข็งแรงแต่ลดน้ำหนักกว่า 30 กิโลกรัม ระบบส่งกำลังก็ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ไวขึ้น ทำให้ GR Corolla กลายเป็นรถที่ทั้งเบาเร็วและควบคุมได้ดียิ่งขึ้นไปอีกหลายระดับ เหมาะสำหรับสายแข่งหรือคนที่อยากได้รถแรงพร้อมขับลงสนามแบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม เรายังไม่พูดถึงเสียงของมันเสียงของเครื่องยนต์ 3 สูบเทอร์โบนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เสียงคำรามของท่อไอเสีย 3 ท่อด้านหลังนั้นชัดเจนและเร้าใจมาก โดยเฉพาะเวลาขับในโหมด track เสียง backfire ที่ดังเปรี๊ยะๆจะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงกว่าที่เคย และอย่าลืมว่ารถคันนี้ผลิตจากโรงงานโมโตมาจิซึ่งเป็นแหล่งเดียวกับที่ผลิต Lexus LFA และ GR Yaris ด้วยทีมงานผู้เชี่ยวชาญแบบตัวต่อตัว นี่ไม่ใช่แค่รถแต่คือผลงานศิลปะจากสนามแข่งที่มาขับอยู่บนถนนเมืองจริง ๆ ถ้าคุณยังไม่เคยนั่งหรือสัมผัส GR Corolla ด้วยตัวเองเราแนะนำให้คุณไปทดลองขับที่ศูนย์โตโยต้าใกล้บ้าน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมทุกสื่อรีวิวจากทั่วโลกถึงให้คะแนนรถคันนี้สูงเป็นพิเศษ มันไม่ได้แค่เร็วแต่มันขับสนุกควบคุมได้ง่าย และยังใช้งานได้ทุกวันจริง ๆ พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ถือว่าใหญ่พอสำหรับกระเป๋าเดินทาง หรือของใช้ในชีวิตประจำวันแถมยังมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตคุณสะดวกสบายยิ่งขึ้น ราคาค่าตัวของ GR Corolla ปี 2025 เริ่มต้นราว 3 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันซึ่งหากเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น Honda Civic Type R หรือ Volkswagen Golf R แล้ว GR Corolla ถือว่าให้สมรรถนะที่เหนือกว่าในหลายด้าน โดยเฉพาะความรู้สึกเชื่อมโยงระหว่างคนกับรถ มันไม่ใช่แค่การขับ แต่คือประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันลืม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดคือ กดติดตาม DriveCraze TV ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะพาคุณไปซิ่งกับรถเด็ดๆ แบบนี้อีกเพียบไม่ว่า จะเป็นรถใหม่ รถแรงรถหายาก หรือรถในตำนานทุกความเร็วทุกความฝัน เราจะพาไปให้สุดทาง ถ้าคุณอยากให้เราทำรีวิวรถรุ่นไหน เพิ่มเติม คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับ เราอ่านทุกคอมเมนต์ และเลือกจากคำแนะนำของคุณอย่างจริงจัง ขอบคุณที่รับชม จนถึงตอนนี้แล้วเจอกันในคลิปถัดไปของ DriveCraze TV แล้วอย่าลืมขับขี่ปลอดภัย แล้วไปให้สุดทุกเส้นทาง